เลขเสี่ยงทายพญาบึ้งลุ้นรวยหวยงวดนี้ หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีค่ะ ชาวบ้านสายเสี่ยงโชคได้ทำพิธีกรรมโบราณตามวิถีความเชื่อจุดธูปอธิษฐานก่อนนำกระดาษที่เขียนตัวเลขหย่อนลงไปในรูของพญาบึ้งหลังโบสถ์ราชศรัทธาตำบลบางระกำอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองค่ะแต่หลังจากนั่งรอไม่นานก็ได้เลขเด็ดไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ณครั้งนี้พญาบึ้งได้นำกระดาษตัวเลขออกขึ้นมาวางไว้ที่บริเวณปากรูทีละใบซึ่งได้ตัวเลขเสี่ยงทายมีทั้งสองตัวแล้วก็สามตัวค่ะเลขสามตัวได้แก่เลขแปด สอง หกอีกครั้งค่ะแปด สอง หกส่วนเลขสองหลักนะคะก็ได้แก่เลขหก สี่อีกครั้งค่ะหก สี่ซึ่งนักเสี่ยงโชคหลายคนนะคะก็ได้นำไปเสี่ยงโชคในงวดนี้กันใครถูกใจเลขพญาบึ้งนี้ก็รีบไปหาซื้อกันด่วนเลยค่ะเพราะใกล้วันหวยจะออกแล้วขอให้โชคดีแล้วก็มีโชคลาภกันทุกคนสวัสดีค่ะ